เข้าป่า <laughs> มันหนาวมันเย็นคัก อืม มีแต่ว่าเราจะเห็นมันไหมอีกเรื่องหนึ่ง หนาวคักหนาวแน่ ลมพัดโวยโวย
ใช่ใช่ไหม
อะไร วาย โอ้ย อืม อืมคุณน่ะ
ใช
ไปขึ้นเบื้อ่งเอาโลด
ใช่
อืม อุ้ย ใบไม้ก็ร่นร่น ใบไม้ร่วงหล่น เห็ด แต่ขาเหลืองพี่น้อง เออ เห็ดแต่ขาเหลืองเห็ดเผิงที่บ่เสียงจังซี่นะ
อืม
เก็บเก็บอันใดก็เอาเฮา <laughs> เดี๋ยวมาแล้ว เออ
เอาแย่งอะไรแย่งป้าแอนไปแย่งป้าแอน
นี่นี่นี่
มาชุ่ม
มาแย่งแล้วเร็ว
โอ้มือแข็ง
อีหลี พี่ว่าอยู่ตัวคือบ่อันถุงมือ
เก็บเห็ดเลยมือแข็งกระดอเลย
อืม อันนี้ไงเพชรทิกสวยมากเลยนี่เก็บไปให้แม่นี่ข้างหลังนี่อ่ะเร็ว มาเร็วนี่อ่ะ เพชรทิกหนาวไห่
ไม
ม
Hello mushroom.
เออไปเอาไปให้แม่
หนาวจนมือแข็ง
เออสิ โดยด่วนมาเนาะอยู่ในป่าเนาะมันนี่เนาะ
มึงค่ะแม่
นี่นี่เอาเร็ว เก็บหลังบ้านพี่กับพ่อจังสิแหละ
มันดอกเป็นตอนซ้อนนะมันยังดอก พลาสติกเบาๆก็ได้
อือ บ่เป็นหยังห้องรถลูก
เบาเบาแม่ครับ
เบาบ่ได้ดอก
แม่ ครับแม่ครับแม่ครับ
เออเออ
มีไม่ก็โขกหัวแล้วนะระวังลูก
แม่ครับมันเป็นก็ไก่แม่เป็นก็ไก่
อ่าอีแอน ดอกมันเนี่ย โคตรแท้
นี่อีหลี เดี๋ยวไปเบิ่งดงที่เคยเก็บ
โอ้โหอันนี้ไหมช่ออันนี้ไหม
เออบักงาม
อู้นี่ อู้
อันน่ะมึงพี่น้อง กกไหม ดอกใหญ่แห้งเด้อยามนี่ยังมาเก็บหน้าหนาวจังสิ แต่ว่าเตรียมเสื้อผ้าเข้ามาดีๆเด้อถุงมือหมวกผ้าพันคอเตรียมมา เต็มสติงไปเลย
มาของแม่อันนึง
ดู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 แพทริกมาดูนี่ ดูดู เอาโลดลูกหมียังว่ามาใกล้ ป้าดพุ่นน่ะเบิ่งดอกนะ ดอกใหญ่มาก
มาครับ
เดี๋ยวแม่ใส่เดี๋ยวเอาไปให้แม่ อือถุงใบไม้เลยค่อยเก็บเอาก็ได้ใบไม้ เอาล่ะ เจือมเพิ่มอยู่โอ้ยอือ นั่นก็น่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายเนี่ยทุ่งใบไม้ อือ เฮ็ดแต่ดำก็บักหลายพี่น้องเอ้ยนี่เกี่ยวกับหวาดบ่ไหว เชื่อมันซ้ำคักหลายก็ อมน้ำคักเราไหมล่ะ พื้นที่มันซื่นแล้ว อือ อืมพุ่นน่ะ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะ ลงไปอีกพุ่นน่ะโอ้หลายแท้ โอ้โอ้โอ้ย หลายเบิ่งคนสิพาจะไปเบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้องจ้า ป้าดเห็ดนี่มันขึ้นบ้านเฮาก็ว่าเห็ดปวด มึงนะ มันเห็ดอีหยัง นี่แม่จ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเอ้ย พุ่น ขึ้นไปฮอดพุ่น เบิ่งล่ะพี่น้องพุ่น ขึ้นเป็นแพไปพุ่นพุ่น จุ่มพุ่นก็มีเบิ่งเดี๋ยวข่อยสิพาลงไปเบิ่ง เนี่ย ดอกบักใหญ่เลยนี่ใหญ่ก็ฝ่ามือพุ่น เบิ่ง พุ่นดอกพุ่นก็ใหญ่ แต่บ่รู้ว่ากินได้บ่ บ่เคยกินพี่น้องจ๋า เกิดเป็นแถวเรียงไป ตอนนี้จะเห็นง่ายมากเลยเพราะว่า ใบไม้มันหล่น แนมเห็นทุกซอกทุกมุมพี่น้องจ๋า อ้ายนี่แหละชีวิต มาอีกป่าหนึ่งเด้อนี่จ้าเด้อบ่แม่นป่าหลังบ้าน ได้เห็นหยังก็เอาตัว ถ้าที่แน่ก็สิมีเห็ดแต่ขาเหลืองกับเห็ดแต่ดำ พี่น้องจ๋า ดอกใหญ่มาก ไปหาไม้เคลียร์บ้าง มีความรู้สึกว่ากินได้นะ บ่รู้อ่ะ กกขาบักใหญ่เลยพี่น้องข่อยคิดว่ามันสิน่าสิคือเห็ดนางฟ้าไว้จังซั่นบ่หึ นี่ ดอกบักใหญ่ โอ้ยบ่เนาะ
ว้าวช่วยด้วย
ข่อยเห็นเห็ดทันทีข่อยสิดีใจเด้อพี่น้องเด้อบ่เนาะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งมันเป็นซ้อเป็นช่ออยู่เนี่ยพลาสติก
โอ้มาสิเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
เออเออไป
เดี๋ยวว่าป้าขี้ข้านเก็บแห้งแห้งลูก
เออไปไปเหยียบ
อย่าเหยียบเด้อลูกเด้อให้แม่มาเก็บแม่สิมาเก็บบ่
เออ
เออว่าน่าจะลองเนาะคันสมเนาะ
แม่ครับ
โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดแหนม
แม่น
เนี่ย หลายหลายหลายมาไหมคะ
ไอ้ตรงนี้ลายด้วย
เออหลายลูกหลาย เก็บเลยแม่ติ๊กเก็บเลย <laughs> เพิ่นเป็นช่ออยู่พุ่นเหรอ เอาไปเฮ็ดแหนมมาติใส่เขาใส่หมูบ่หรือเขาใส่แต่แหนมเห็ด
หนูจักแบบนี้หนูบ่เคยเฮ็ดได้เลย
เอ็งมาพูดอยู่เด้ พี่ว่าน่าสิใส่หมูน้ำทางเขาเอาไปไปย่างไปจี้จังสิมันน่าสิ
ปลอม
มีรสสัมผัส ของเนื้อนะมึงเห็น โอ้ย
แม่ครับนี่เลยครับ
บ่เคยขี้ข้านเก็บเห็ดปานนี้จักเทื่อ
แสดงว่าคนฝรั่งกับมีคนมาเก็บเองพอมีคนเก็บ
เก็บแต่เขาก็สิเก็บไปบ่หลายเขาใส่สูบเขาก็บ่มานั่งเก็บดอกพี่ว่า ตายบ่นี่
นี่อันใหญ่ๆด้วยไหม
ดอกใหญ่ๆ
มีด้วยอันใหญ่ๆมาขึ้นไหมอันสีเหลือง
พี่บอกเลยตื่นเช้ามาปวดเอว
อันสีเหลืองมาขึ้น มีอีกไหมนี่
โอ้มีเยอะเลยเพติกเอ้ย เพติกอะไรเก็บช่วยแม่เลย
ป้าเก็บอยู่
เพติกเก็บช่วยแม่เลย
แม่ครับ
ครับ
นี่
โอเคเก่งมากเอาใส่ตะกร้าเลยเรา
ขี่กันเก็บ โอ้เต็มไปหมดเลยดูดิ แต่ว่าขามันว่าใหญ่เนาะ
แม่ครับทำไมมันเต็มไปหมดมาชุ่มเลย
พ่อคนเก็บบ่
มาชุ่มมาชุ่มมาชุ่มเต็มไปหมดเลย
ใช่เต็มป่าเลยลูก
ร้านเก็บไม่ได้เดี๋ยวมันหมดมาชุ่ม
ป้าผุนนะ น้องเอ้ย ปวดหลัง
เออ
ไปเก็บมันล่ะ
องเนี่ยจุ่มนี่โอ้ยเนาะ ซอยตัวเองเด้อเพชรทิกเอ้ยหลายปานนี้ลูก
โอ้เต็มไปหมดมาชุ่มสีเหลือง
ใจ เต็มไปหมดเลย
โอ้ย
รู้สึกว่าที่ขี้ขันเจ็บมากๆเลย เพชรทิกเอ้ย เพชรทิกเพชรทิกเอลดีเพชรทิกนั่นเจ็บเลยนะ
เขาอ้วน
ใครอ้วน
นางไหนวะ
แพทริกละอ้วน
แม่ เห็ดดอกใหญ่ๆเหมือนแม่เลยอ้วนเหมือนแม่เลย
เอา
เด็กน้อยที่ตาดอัดมาอ่านตามาก ปาดเด็กเบาๆ
เอาโหลดอุดมสมบูรณ์ โอ้ยพ่อพ่อพ่อ เฮ็ดแต่ดำพี่น้องเอ้ย นะ งามบ่ หลายอีหลีเด้ ไม่ได้ว่าเหรียญนี้นี่ หลายคักหลายแน่มึง บ้านเฮาคือสิซุปใส่บักหมี่คือแซ่บปะ หน่อไม้หูได้ซุปใส่บักหมี่พะนะซุปใส่หน่อไม้ เดี๋ยวสิว่าบ่ได้ก็ได้เต็มตาคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้า กลับบ้านแล้วจ้าอากาศเย็นมากคักเลย ขอบคุณที่รับชมนะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าไปแล้วก่อนจ้าหนาวคักหนาวเนี่ย